ครับ สวัสดีครับ <coughs> ขออภัยครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนในรายการ Technical Trading by aira นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังปรับปรุง เอ่อ channel กันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้อีกหน่อยให้ ให้น้องพรีเมียร์เป็นพิธีกรนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้วันนี้ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมตลาด นะครับ คือตลาดก็ยัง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 ปรับฐาน ยัง sideway นะครับ ยัง sideway ชัดเจนนะครับ ก็ sideway วันนี้มีแท่งแดงใหญ่เลย เอาทำไมยังค้างอยู่ ครับ อืมกราฟ delay อย่างนี้เลย ดู Most Active นะครับ Most Active วันนี้ก็เป็นผิดหวังในใน ในผลประกอบการนะครับก็ทั้ง ตัวแรกก็แลนด์เฮาส์นะครับ แล้วก็ บี เจ ซี โอ้ลงกัน ยังลงกันได้อีกนะครับ เปิด breakaway gap ทั้งคู่เลยนะครับ นะครับ ก็ ลงได้อีก คุณวันนี้ถามจัดร่วมหรือเปล่าจัดนะครับ แต่ว่า ต้องต้องต้อง ไอ้นั่นกันอยู่เซตโปรแกรม นะครับ เพราะว่ามัน มันสองคนอยู่ในจอเดียวกันเละเกินไป แต่ละคนกับตัว บึบบึบ โอ้ลงได้ถึงยี่สิบบาทเลยนะครับ บี เจ ซี ตอนนี้อยู่ยี่สิบสาม แลนด์เฮาส์ หนักเลย แลนด์เฮาส์ลงได้ถึงหกบาทเลยเช่นเดียวกันนะครับ อืม มีตัวหนึ่งที่โหด โหด เหี้ยมมากเลยนะครับ ก็คือ กลุ่ม เน็ก อือหือลง สามสี่ วันจากเก้าบาทลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ลงเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งเลยนะครับ อืม โหดมาก นะครับ ภาพรวม ไม่มี หนึ่งนะครับ ภาพรวม ยังไม่มีทิศทางที่ ที่ชัดเจน ครับ วันนี้ก็คนดูก็น้อยลง น้อยลง อืม ต้องหาวิธีแก้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อืม หุ้นเกนเนอร์นี่แทบจะ ไม่ชัดเจนเลยนะครับ คุณ วันนี้ ยังจัดร่วมหรือเปล่าคะ ถ้าเอาคนอื่นมาค่ะ หมายความว่าไงเอ่ย แล้วก็คุณชาญชัยเซตห้าสิบ เน้น short นะครับ วันนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจน เอ่อ ว่าว่าอันที่หนึ่งก็คือ มันอยู่โซนแนวต้านนะครับ แนวต้านมันก็คือประมาณ แปดสี่แปด แปดสี่เก้า นะครับ ตอนนี้ แปดสี่หก ก็แค่นิดเดียว ก็คือความเสี่ยงนิดนึงนะครับ ในขณะที่ ค่า basic นะครับ จะให้ดู ค่า basic ของ เซ็ตห้าสิบณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ก็คือ มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ค่า basic นะครับ ปกติแล้วมันต้องห่างอย่างน้อย ห้าหก จุดนะครับ ก็ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หน้า short นะครับ แล้วก็ แนวรับก็อยู่ข้างล่างนะครับ แปด แปดสามเก้า บริเวณนั้นนะครับ คุณชาญชัย แล้วก็ ถามเบม คุณวันนี้ถามเบม บี อี เอ็ม เบม โอ้ยระวังนะครับวันนี้มีแรงขายมาพอสมควรวอลุ่มออกเลยนะครับ แค่แค่ชั่วโมงแรกนะครับ แล้วถ้าหลุด เจ็ดบาทเก้าสิบ นี่เป็นสัญญาณขาย จริงๆก็น่าน่าจะ คืออะไรอ่ะ ต้องต้อง ควรคัดนะครับ อาจารย์ชัยแชร์แล้วค่ะ เบมตอบให้แล้วนะครับ คุณสาครสวัสดีค่ะอาจารย์ คนอื่นมาจะเลิกติดตามค่ะ หมายความว่าไงเอ่ย วิรัตสวัสดีครับอาจารย์ชัยแล้วครับครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีคำถามเลยนะครับ อืม คุณน้อยสวัสดีค่ะ นั่นแหละครับ ค่าเงินก็ทยอยซื้อนะครับ ลงมาบริเวณแนวรับแล้วนะครับ ค่าเงินเยน ลงมาเป๊ะๆเลยนะ ยี่สิบสามจุดสาม อืม ซื้อนะครับ ทยอยซื้อ โอ้คนดูน้อยมาก ตัว ขายหนักๆทั้งนั้นเพียงแต่ว่า ยังดีมันไม่มีผลต่อ Market Cap อะไรมากนักนะครับ ทำอะไรมา เพราะว่าก็ดูแล้วนะลงหนัก บี เจ ซี นี่ หนักหนักทั้งเลยนะครับแต่ละตัว คุณไซมอน อ๋อเออเมื่อกี้เห็นแบบลืมปกตินะครับ K-Bank มันมันมันเริ่มไปไม่ไหวนะครับ short term อาจจะ take profit ไปก่อนนะครับ ยืนนานไปแล้ว นะครับ แล้วก็ ซี เอส ไอ สามร้อย S ดูได้ไหมเอ่ย ดูได้นี่ เอาเป็น index เหรอ index จีนเหรอ พักนะครับ พักเพื่อขึ้นต่อนะครับ target อยู่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวเลขกลมๆ ยังงงฮาน่าลงคอคอม ขึ้นแรง อืม อืมอืมจีเฟก เล่นพรีเมียมเลยนะครับค่า basic เป็นบวกเลยนะครับ มั่นใจอะไรขนาดนั้น โอเค ไม่มีคำถามแล้วนะครับ แล้วไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในวัน ศุกร์นะครับ อาจจะมีการ ปรับอัพรายการใหม่เลยก็ได้นะครับก็เป็นเพื่อให้มันน่าดูน่าชม นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ